โอเคครับ ทีนี้ ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า ข้อแตกต่างระหว่าง X300 กับ G350 ต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ข้อแรก ก็คือไฟหน้า X300 มี 4 ดวง G350 มี 6 ดวง ข้อ 2 ไฟเลี้ยว X300 มี 7 ดวง G350 มี 6 ดวง ข้อที่ 3 ก็คือ กุญแจนะครับ X300 เป็นแบบ smart key แต่ G350 เป็นแบบกุญแจธรรมดา ข้อ 4 เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ของ X300 จะเป็นแบบ LCD บวกเข็ม แต่ G350 เป็นแบบ จอแบบ TFT นะครับ ข้อ 5 ก็คือเครื่องยนต์ G350 แรงกว่าแน่นอนครับประมาณ แรงประมาณ 1 แรงม้าประมาณนี้ครับผม ข้อที่ 6 นะครับก็คือ ไฟท้าย G350 จะ แยกไฟเลี้ยวจากไฟท้าย แต่ X300 เป็นแบบ built-in อยู่ในไฟท้ายนะครับ หลักๆก็ ข้อแตกต่าง ก็จะมีประมาณนี้ครับอ้อลืมไปดูที่เบาะครับ ข้อท้ายก็ที่เบาะ X300 จะเป็นเบาะสีนี้นะครับ สีเทาๆ แต่ G350 จะเป็นเบาะสีส้มสีแดงนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ของตัวรถนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ